รู้จัก อนิชา อิซา คาเลบิก ว่าที่เจ้าสาวเจ้าชายอับดุลมาทีน รู้จัก อนิชา อิซา คาเลบิก ว่าที่เจ้าสาว เจ้าชายอับดุลมาทีน ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงนักธุรกิจสาวไฟแรงรุ่นใหม่ เรียกว่าอกหักกันไปตามๆกัน หลังเจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งราชวงศ์บรูไน เตรียมเข้าพิธีเสกสมรสกับแฟนสาว อนิชา อิซา คาเลบิก ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจากกระแสข่าวดังกล่าวก็ทำให้หลายคนอยากทำความรู้จักกับว่าที่เจ้าสาวรายนี้ให้มากขึ้น ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน สำหรับอนิชา อิซา คาเลบิก เป็นหลานสาวของเปฮิน ดาโต เอสเจ อิซา ที่ปรึกษาพิเศษของสมเด็จพระราชาธิบดี ฮัจยี อัสซานัน โบเกีย สุลต่านแห่งบรูไน ครอบครัวของเธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชวงศ์ จึงไม่แปลกที่อนิชาและเจ้าชายอับดุลมาทีนจะรู้จักคุ้นเคยกัน อีกทั้งพี่ชายของอนิชาก็ยังเป็นพระสหายที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลเช่นเดียวกับเจ้าชายอับดุลมาทีนด้วย อนิชาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบาธ ประเทศอังกฤษ อยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูง ทั้งเก่งมีความสามารถเพียบพร้อม ด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างาม เธอยังมีบทบาทในโลกธุรกิจด้วยการเป็นเจ้าของแบรนด์แฟชั่น สลิค คอลเลคทีฟ และยังร่วมก่อตั้งบริษัทท่องเที่ยวกับเพื่อนสนิทภายใต้ชื่อ อาร์เทนทเนอรี่ ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายอับดุลมาทีนและอนิชากลายมาเป็นที่จับตาและถูกพูดถึงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพระราชพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าชายอับดุลมาทีนและอนิชาในวันที่ เจ็ด ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพระราชพิธีจะมีการจัดตามธรรมเนียมทั้งทางราชประเพณีและทางศาสนาตลอดเวลา สิบ วัน